สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอในหัวข้อขั้นตอนและปัจจัยสำคัญต่อการออกแบบระบบรวบรวมน้ำเสียและโรงปรับปรุงคุณภาพของน้ำของชุมชนนะคะ ก็จัดทำโดยนางสาว chalisa เกตอ่ำรหัส บี หกห้าหนึ่งศูนย์สองสี่สี่นะคะหนึ่งเนี่ยคือพูดในเรื่องของขั้นตอนการดำเนินการออกแบบระบบรวบรวมน้ำเสีย แล้วก็โรงปรับปรุงคุณภาพน้ำนะคะ ก็จะมีอยู่ใน ห้า หัวข้อนะคะ ก็คือหนึ่งเนี่ยคือการจัดทำแผนหลักในการจัดการน้ำเสียชุมชนนะคะ สอง คือการศึกษาความเหมาะสมของโครงการ สาม คือการออกแบบรายละเอียดนะคะ สี่ คือการก่อสร้างนะคะ แล้วก็ห้าเนี่ยคือการดำเนินการเดินระบบนะคะ ในส่วนของหัวข้อที่สองนะคะ คือการรายงานการศึกษาความเหมาะสมของโครงการนะคะ ได้มีการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดของโครงการนะคะทำให้ง่ายต่อการตรวจสอบแล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ก็คือหนึ่งเนี่ยมีความสำคัญเนื่องจากจะส่งผลต่อการดำเนินการในขั้นตอนต่อไปในระยะยาวนะคะ สองเนี่ยเป็นข้อมูลพื้นฐานที่ส่งผลต่องบประมาณการดำเนินระบบประสิทธิภาพนะคะของระบบด้วยนะคะ ในส่วนของข้อมูลต่างๆที่ควรมีในรายงานการศึกษาของความเหมาะสมของโครงการนะคะ ก็จะมีดังนี้เลยนะคะสามเนี่ยจะมีเป็นการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะ เพื่อสร้างความเข้าใจแล้วก็ความร่วมมือนะคะ ประชาชนเนี่ยควรมีส่วนร่วมในการศึกษาความเหมาะสมของโครงการ การเลือกตั้ง การเลือกที่ตั้งของโครงการ ขณะก่อสร้างการเดินระบบ แล้วก็การจ่ายค่าธรรมเนียมนะคะ ก็คือประชาชนเนี่ยควรได้แสดงความคิดเห็น แล้วก็มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายเนี่ยค่ะสี่เนี่ยคือการสำรวจแล้วก็เก็บข้อมูลนะคะ เพื่อให้เข้าใจสภาพพื้นที่แล้วก็ปัญหาอย่างแท้จริงนะคะ รายละเอียดก็มีดังนี้เลยนะคะห้าเนี่ยคือปีเป้าหมายแล้วก็แผนการแบ่งก่อสร้างเป็นช่วงนะคะ ปีเป้าหมายก็คือระยะเวลาในอนาคตที่ระบบเนี่ยสามารถรองรับอัตราการไหลและปริมาณมลพิษที่เกิดขึ้นและยังสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งหนึ่งเนี่ยคือปัจจัยที่มีผลต่อการกำหนดปีเป้าหมายหรือช่วงเวลาในการขยายระบบนะคะสองเนี่ยก็คือปีเป้าหมายของโครงการ สามคือการแบ่งการก่อสร้างออกเป็นช่วงนะคะหกเนี่ยคือในส่วนของพื้นที่บริการนะคะ พื้นที่บริการก็จะเป็นพื้นที่ของชุมชนที่จะระบายน้ำเสียลงสู่ท่อรวบรวมน้ำเสีย แล้วก็ถูกลำเลียงไปบำบัดที่โรงปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชนนะคะ แล้วก็พื้นที่เป้าหมายเนี่ยก็จะหมายถึงขนาดของพื้นที่บริการในปีเป้าหมาย ซึ่งมีปัจจัย แล้วก็ปัจจัยที่มีความสำคัญในการกำหนดพื้นที่เป้าหมายนะคะ เจ็ดเนี่ยคือที่ตั้งของโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชนนะคะ ก็คือควรตั้งอยู่ในควรตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งกำเนิดน้ำเสียแล้วก็แหล่งรับน้ำทิ้งนะคะ ลดระยะท่อแล้วก็สถานีสูบนะคะ จุดระบายน้ำทิ้งนะคะ ควรอยู่ท้ายชุมชน แล้วก็ไม่ควรอยู่ก่อนจุดสูบน้ำดิบนะคะสำหรับผลิตน้ำประปา มีถนนเข้าถึงได้สะดวกนะคะ ควรมีระดับพื้นที่ต่ำกว่าพื้นที่ชุมชนนะคะ แล้วก็ควรอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีน้ำท่วม ลักษณะของชั้นดินแล้วก็ระดับน้ำใต้ดินนะคะ พื้นที่ที่ต้องมาที่ต้องมากพอนะคะสำหรับการขยายระบบถึงปีเป้าหมายนะคะ หน่วยบำบัดท้ายเนี่ยควรอยู่ต่ำกว่าหน่วยเริ่มต้นนะคะ แล้วก็เจ้าของโครงการเนี่ยควรทำการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ สี่เนี่ยคือการคาดการณ์จำนวนประชาชนในอนาคตนะคะ แล้วก็ในส่วนของ flow rate เนี่ยสัมพันธ์โดยตรงกับจำนวนประชากรนะคะ แล้วก็อัตราการใช้น้ำเฉลี่ยนะคะ คาดการณ์จำนวนแล้วก็ความหนาแน่นของประชากรตามลักษณะโดยการใช้ประโยชน์ของที่ดินในชุมชนจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในส่วนของที่เราต้องรู้เนี่ยคือหนึ่งเนี่ยแหล่งข้อมูลของประชากรนะคะ คือสำนักเราก็จะได้จากสำนักงานกลางทะเบียนราษฎร์แล้วก็กองทะเบียนนะคะกรมการปกครอง แล้วก็สำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะสำนักงานสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ในส่วนของหัวข้อที่สองเนี่ยคือจะเป็นวิธีการคาดการณ์จำนวนประชากรนะคะ ตามหลักสถิติแล้วก็คณิตศาสตร์เนี่ยมีหลายวิธีขึ้นกับลักษณะการขยายตัวของชุมชนนะคะ แล้วก็ระยะเวลาที่คาดการณ์ในอนาคตเนี่ยก็จะสามารถคำนวณได้จากวิธีการแบบเลขคณิต วิธีโตแบบเรขาคณิต วิธีโตแบบชะลอตัว วิธีโตแบบเส้นโค้งรูป S นะคะ แล้วก็วิธีเปรียบเทียบ วิธีเทียบสัดส่วนค่ะ เก้านะคะจะเป็นอัตราการใช้น้ำนะคะ ปริมาณการใช้น้ำประปาของชุมชนเนี่ยควรคำนวณจากมาตรการการวัดน้ำของชุมชนโดยตรงนะคะ ถ้าคำนวณจากกำลังการผลิตของประปาเนี่ยหักลบด้วยปริมาณน้ำที่รั่วในระบบจ่ายน้ำด้วยนะคะ แล้วก็มีจำนวนประชากรก็คือควรกำหนดจากทะเบียนราษฎร์นะคะ แล้วก็ชุมชนโดยทั่วไปก็จะมีระบบผลิตน้ำประปาในช่วง สามถึง หนึ่งร้อยถึงสามร้อยสี่สิบ ลิตรต่อคนต่อวันนะคะ สิบเนี่ยจะเป็นการอัตราไหลรายวันเฉลี่ยนะคะ ซึ่งหมายถึงค่าเฉลี่ยของปริมาณน้ำเสียที่เกิดขึ้นต่อวันนะคะ ที่ถูกรวบรวมเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำนะคะ แล้วก็เป็นค่าเฉลี่ยของอัตราไหลของปีด้วยนะคะ สิบเอ็ดเนี่ยคืออัตราการไหลเกิดน้ำเสียนะคะ ซึ่งปริมาณน้ำเสียที่ซึ่งเกิดจากการใช้น้ำในกิจกรรมต่างๆในชุมชนนะคะ ซึ่งอัตราน้ำอัตราการใช้น้ำเนี่ยก็จะมากกว่าอัตราการเกิดน้ำเสียนะคะ สิบสอง เนี่ยจะเป็นอัตรารั่วซึมของน้ำไหลเข้าท่อนะคะ น้ำรั่วซึมเข้าท่อก็จะเป็นน้ำใต้ดินที่รั่วซึมเข้าระบบนะคะ เกิดจากจุดเชื่อมต่อที่แตกชำรุดนะคะ แล้วก็ควรหามาตรการป้องกันหรือว่าลดปริมาณน้ำใต้ดินที่ไหลซึมเข้าท่อนะคะ ก็จะเป็นแล้วก็มีน้ำไหลเข้าท่อนะคะ ซึ่งหมายถึงน้ำฝนที่ไหลเข้าสู่ท่อน้ำเสีย แล้วก็ท่อดักน้ำเสียนะคะ เกิดจากการบรรจบท่อที่ผิดนะคะ แล้วก็ถ้าน้ำแล้วก็ในส่วนของน้ำไหลซึมเข้าท่อส่วนด้วยน้ำไหลเข้าท่อเนี่ยก็จะคิดเป็นสัดส่วนที่ ศูนย์จุดสอง ของอัตราการเกิดน้ำเสียนะคะ สิบสาม เนี่ยจะเป็นการแปรผันของอัตราการไหลนะคะ ซึ่งอัตราการไหลชั่วโมงสูงสุด แล้วก็ต่ำสุด ส่วนด้วยต่ำสุดก็ก็จะเป็นก็จะเกิดขึ้นภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เมื่อเทียบอัตรารายวันเฉลี่ยตลอดปีนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของลักษณะน้ำเสียชุมชนนะคะ ซึ่งหนึ่งเนี่ยจะมีเป็นพารามิเตอร์ที่มีความสำคัญต่อการออกแบบ บี โอ ดี ซี โอ ดี Suspended Solid ที เค เอ็น นะคะ แล้วก็มีส่วนในส่วนของสองนะคะ จะเป็นวิธีการกำหนดลักษณะน้ำเสียชุมชนนะคะ แบ่งออกเป็น สอง วิธีก็เป็นการสุ่มเก็บตัวอย่างการอ้างอิงจากข้อมูลทุติยภูมินะคะสามเนี่ยจะเป็นลักษณะน้ำเสียชุมชนของประเทศไทยนะคะ สิบห้า นะคะก็จะเป็นมาตรฐานน้ำทิ้งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็จะสามารถดูได้ตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ